แม่เป็นไข้หวัดใหญ่ที่รักแซดอาหารพร้อมแล้วนะดำดีดำดีดำาดีดําว้าวดูอาหารแสนอร่อยที่ที่รักของฉันทำสิจะทาแล้วนะครับน้ำน้ำกี่รักมันขมมากเลยนะ อะไรนะไปไปไม่ได้นะโอ้ไม่นะฉันนิ้มรถอะไรไม่ได้เลยเฮเฮอี่รักหน้าของคุณแดงกล่ำเลยอ่ะคุณไม่สบายเหรอ,อตอนนี้พอคุณพูดถึงมันฉันก็ปวดหัวขึ้นมานิดหน่อยเลยออดูเหมือนคุณอาจจะติดไข้หวัดใหญ่นะ ติดไข้หวัดใหญ่เหรออาการไข้ที่สูงอาจทำให้สูญเสียการรับรสชาติและรู้สึกเหนื่อยได้หากเราไม่หาวิธีรักษาโดยเร็วแม่อาจจะสูญเสียการรับรสไปเลยอ๋อไม่นะเราต้องการพาวเวอร์เบอร์รี่เพื่อรักษาไข้หวัดใหญ่แต่พาวเวอร์เบอร์รี่จะเติบโตในป่าลึกเท่านั้นไม่ต้องกังวลครับแม่ฮ่กับผมจะรีบไปหามันมาให้แม่อย่างเร็วที่สุดครับใช่แล้ว เดี๋ยวเรากลับมานะครับแม่แซคเอากล่องอาหารกลางวันสุดแซบนี้ไปด้วยนะเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินโอ้ที่รักไม่ต้องกังวลแล้วนะแค่พยายามพักผ่อนบ้างก็พอคุณก็รู้ว่าฉันรักคุณมากขนาดไหนใช่ไหมเมื่อรักน่ารักนะพอก็รับไปกันเถอะครับหวังว่าจะไม่เกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นนะ เฮ้ทำไมร่างกายฉันถึงสั่นและทำไมฉันไม่อยากอาหารเลยล่ะโอ้เจ้านายครับคุณคิดว่าคุณเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าครับไข้หวัดใหญ่เหรอพอดีมีไก่อ้วนตัวหนึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่เมื่อวันก่อนผมเลยคิดว่าคุณน่าจะติดมาจากเขาอะไรนะถึงมาบอกฉันตอนนี้ล่ะขอโทษครับเดี๋ยวนะ ฉันมีหนังสืออยู่ที่ไหนสักแห่งที่บอกวิธีรักษาไข้วัดใหญ่ด้ฉันเจอแล้วอยารักษาคข้วัดใหของฉันพาวเวอร์เบอร์รี่นี่เองนายกำลังทำอะไรอยู่ตามหาพาวเวอร์เบอร์รี่มาเดี๋ยวนี้เลยได้ครับต้นเ้นยิโอฮะฮะฮช แล้วฉันก็แบบว่าย่อเฮ้ยด้วยลูกเตะสายฟ้าและนั่นทำให้ฉันจัดการพวกคนเลวได้อ้วโอ้โอ้มันอยู่ที่ไหนส็กแหงใกล้ๆนี่แหละแฟกลูกไปดูทางนู้นสิแล้วพ่อจะไปดูทางนี้เองโอเคครับพ่อ โอ้โหอ๋โออพาวเวอร์บอร์รี่อยู่บนนั้นเองแต่มันสูงไปหน่อยนะโอเคถ้าอย่างนั้นแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ทอมฮึฮัลโหลอืม

เ้ยอดทนไว้ที่รักฉันจะไปเอามันมาให้คุณก๊ก๊กดูเหมือนว่าจะเป็นทางนี้นะยายมันคือทางนั้นต้อหาาไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นยาย้าป้าหยุดก่อนต้องป้องกันตังเอง ตายแล้วเ้ยออมอะไรเนี่ยเฮ้ยนั่นมันอืมที่นี้ก็กลับได้แล้วโว้วโไก่อ้วนระวังหน่อยสิโอ้โหอก r ับเฮ้ย ไปให้มดไปให้หมดตายตกอยู tenha tenha ado, ่ใตไรเฮาเซเตรียมตัวให้พร้อมหยยคุณไก่อ้วนหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเฮาเซฮาเฟ ปล่อยพ่อเขาจะเอ่ฉันหมายถึงปล่อยสปอยเตือมไปแ้้ว ยปล่อยให้เขาหนีไปนะเฮ้ยรลบเร็วอขาอะเซ็ตฮะนี่คือข้ากลองสุดแซ่บเพื่อเพิ่มพลังสุดสซ่บเราต้องการพักคณะ ภาษาวิตามินเอจากผักคะนา้าโรตีจากไข่และแร่ธาตุจากเกลือโอยขังเคลหนึ่งพวงเต็มไปด้วยพลังแสงอาทิตย์ไข่สดสองใบ<ฮ>เกลือธรรมดาหยิบมือตุ้งในกระทะสุดแซ่บแล้วโรยผงสุดแซ่บรสหวานที่ทำเองที่บ้าน และนี่คือไข่เจียวคณาสุดแซ่บอะฮัลโหาเทวศักดิ์เทวศักซิกไข่วัดใหญ่ทำให้แม่พุ่งพลังงานสุดแซ่บได้ไม่ดีนักสินะะฮะนายกวนใจเรามานานแล้ว คราวนี้มาดูนายทรมานกันวะเฮ้ยไอ้นายเป็นใครกันฉันไม่เคยบอกอะไรกับวัยร้ายแบบนายหรอกไปแล้วนะย่าไอ้เฮ้ย ก่าช่วยด้วยช่วยช่วยด้วยลวนกำลังจะไปไหนนะนี่อะกรุกกอะปุกกระปุกกระปุกปุเระปอกกระปุกตรกกระปุกกะปุยกระเลกกระกกนะปุกกระปุกกระปกกรระปบกกระปุกกระปุกกระป่กกระกกระะ พ่อรู้จักผู้ชายคนนั้นเหรอครับรู้จักสินี่คือแบล็กแคทตัวฮีโร่ที่เคยร่วมง,งานกับพ่อนะ่ะฮ่าฮ่าฮ่าที่หัวรรอนและสาระของนายยังคงเหมือนเดิมเลยนะแม้ว่ารางการของนายจะไม่ใช่ก็าตามขอบคุณที่ช่วยพวกเราเนอะคนแบล็กแคทผมดีใจที่ได้เจออนั่นก็เป็นเด็กน้อยที่เสีงยงได้อีกคนหนึ่งเอาตรงๆเลยฉันแค่อแค่ด,ดูแลพวกแหววร้ายที่ปลุกฉันจากการงีบหลับแนะ่ ขออย่าให้เราได้พบกันอีกเลยเพื่อนฉันแล้วก่อนเฮ้ตอนนี้เรามีพาวเวอร์เบอร์รี่แล้วเราไปหาแม่กันเถอะโอเคครับเออพี่รักตอนนี้คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่รู้สึกป่วยแล้วล่ะเย้มันได้ผลเออที่รักแซคขอบคุณท่นมากเลยนะคุณต้องหิวมากแน่เลยเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะทำมื้อเย็นแสนอร่อยสุดเสนให้คุณทั้งสองคนเองย้าวราไม่ไหวแล้วเจ้าไก่อ้วนอะไรจะน่นนาขนาดนี้เนี่ย